ละหมาดอีดเหมือนละหมาดซุนนะห์ทั่วๆไปมีสองรอกอะห์ไม่มีการอาซานไม่มีการอิกอมะห์ไม่มีการกล่าวอัศลาตุจามิอะห์ความแตกต่างของการละหมาดอีดกับการละหมาดซุนนะห์ทั่วๆไปคือเรื่องของการตักบีร เมื่อท่านเข้าสู่การละหมาดให้ท่านตักบีรอตุลอิหรอมหลังจากนั้นให้อ่านดุอาอิสติฟตาห์ แล้ว ตักบีรอีกเจ็ดครั้งเมื่อท่านตักบีรครั้งที่เจ็ดเสร็จให้อ่านฟาติฮะห์อ่านซูเราะห์อัลอาลา หลังจากนั้นเมื่ออ่านเสร็จพี่น้องก็ปฏิบัติละหมาดเหมือนละหมาดปกติทั่วไปจนกระทั่งเสร็จสิ้นรอกอะห์เมื่อขึ้นรอกอะห์ที่สองพี่น้องตักบีรเป็นตักบีรอินติกอนตักบีรนี้เป็นตักบีรที่เงยจากสุญูดขึ้นมายังไม่นับหลังจากนั้นพี่น้องตักบีรไปอีกห้าครั้งนะครับเมื่อจบตักบีรที่ห้าให้พี่น้องอ่านฟาติฮะห์ และอ่านซูเราะห์อัลกอชียะห์เมื่ออ่านเสร็จพี่น้องก็ทำการละหมาดเหมือนละหมาดปกติ จนกระทั่งถึงการให้สลามกรณีที่บางท่านอาจจะไม่จำในสองซูเราะห์ ที่เป็นซูเราะห์ที่อ่านหลังฟาติฮะห์พี่น้องสามารถอ่านซูเราะห์ใดก็ได้ที่พี่น้องจำได้นี่คือรูปแบบ ง่ายๆสำหรับการละหมาดอีดและในกรณีของการละหมาดที่บ้านนั้นไม่ต้องมีการคุตบะห์แต่ถ้าเกิดพี่น้องเห็นว่าถือโอกาสในครอบครัวหลังจากละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยจะนั่งคุยแลกเปลี่ยนให้ความรู้ก็ไม่เป็นที่ต้องห้ามแต่ประการใดถือเป็นการนะซีฮะห์ทั่วๆไปไม่เกี่ยวกับเรื่องของการคุตบะห์นะครับและที่สำคัญครับเมื่อวันอีดมาถึงถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสในการที่จะพบปะกับผู้คนจำนวนมากแต่อยากจะให้เราสร้างบรรยากาศในบ้านให้เป็นบรรยากาศของวันอีดของวันรื่นเริงให้เป็นวันที่มีความแตกต่างจากวันอื่นๆเพราะนี่คือหนึ่งในความโปรดปรานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับเราขอให้เป็นวันแห่งความปิติยินดีวันแห่งความสุขที่จะทำให้เราได้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เรานั้นได้ได้กล่าวความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺตะอาลาและได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์